สวัสดีครับ ก็คงเป็นเรื่องที่ปวดหัวเช่นเคยนะครับ ก็มีหลายคนมาถามผมอีกนะว่าอาจารย์ถ้าจะเลือกตีพิมพ์บทความในวารสารเนี่ย เราควรจะตีพิมพ์ในวารสารอะไร นี่ผมบอกนะวารสารบนโลกใบนี้มีเยอะแยะไปหมดเลย ฉะนั้นถ้าจะให้ผมบอกว่าตีพิมพ์วารสารนี้วารสารนี้ผมบอกว่าขึ้นกับความต้องการวัตถุประสงค์ และก็ประโยชน์ที่อาจารย์จะเอาไปใช้นะครับ เช่นบางคนบอกว่าใช้ในการสำรวจการศึกษา บางคนบอกใช้เป็นอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร บางคนใช้ของตำแหน่งวิชาการ ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้ผิดนะว่าเราจะไปใช้ประโยชน์เพื่ออะไรนะครับ แต่สิ่งสำคัญคือต้องรู้ว่าบทความที่จะหยิบไปวาง ก็เหมือนกับคุณค่าที่เรายกไปให้นะครับ วันนี้ก็จะมีคนถามอีกเยอะแยะไปหมดเลยว่าจะตีพิมพ์แนวสารระดับชาติหรือนานาชาติดี เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้ฟังนะว่า ถ้าสมมติว่าเป็นวารสารวิชาการระดับชาติปกติเนี่ยเราเชื่อว่าวารสารที่ปรากฏในฐานข้อมูลของ TCI นะบางคนอาจจะบอกว่า TCI 1 ดีกว่า TCI ฐาน 2 ฐาน2เนี่ยดีกว่าฐาน 3 แบบนี้เป็นต้นนะครับ หรือบางคนก็บอกว่าอาจารย์ ตีพิมพ์ฐาน 1 ดีไหมนะครับสำหรับผมนะปัจจุบันเนี่ยกฎกติกาอะไรต่างๆ ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป สิ่งที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวนะครับ กับกฎกติกาที่เขาได้ออกแบบมาคือปัจจุบันเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรอาจารย์ประจำหลักสูตร หรือแม้แต่ใช้การขอกำหนดตำแหน่งวิชาการรวมทั้งการสนับสนุนการศึกษาด้วย ก็มีการประกาศมาว่าต่อไปนี้วารสารนะย้ำนะวารสารเนี่ยจะแบ่งเป็น2เกรด ที่เรียกว่าเป็นวารสารระดับชาติกับวารสารระดับนานาชาติ ส่วนการประชุมวิชาการนี้ผมจะยังไม่พูดถึงนะเพราะว่าการประชุมวิชาการเนี่ยก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรา เพื่อป้องกันนะเพื่อความปลอดภัยในการ ผ่านในเรื่องของเกณฑ์นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเป็นอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรนะประจำหลักสูตร หรือแม้แต่สำเร็จการศึกษานะครับย้ำอีกรอบหนึ่งหรือการขอกำหนดตำแหน่ง ถ้าเป็นวารสารระดับชาตินะเราเดิมเราเคยเชื่อว่า TCI นะครับ แต่ปัจจุบันเขากำหนดกติกาว่าเป็นวารสารที่สาขาวิชายอมรับ และต้องตีพิมพ์ต่อเนื่องอย่างน้อย 3 ปีนะครับ ย้ำนะต้องตีพิมพ์ต่อเนื่องด้วย อย่างน้อย 3 ปี จากผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายสถาบันนะครับ ดังนั้นถ้าสมมุตินะครับวารสารตอบมานะครับ ก็ในใบตอบรับก็จะต้องเขียนนะด้วย wording ที่บอกว่าตีพิมพ์ต่อเนื่องอย่างน้อย3 ปีนะใช้ผู้ทรงคุณวุฒิอย่างน้อย 3 คนนะครับ แล้วก็มาจากหลากหลายสถาบันด้วยนะครับ ตรงนี้ผมอาจจะลืมพิมพ์ไปที่บอกว่าผู้ทรงคุณวุฒิ อย่างน้อย 3 คนจากหลากหลายสถาบันด้วยนะครับ ดังนั้น ผมเชื่อว่า 90% ของวารสารที่ปรากฏในฐานข้อมูลของ TCI ก็น่าจะเริ่มปรับตัวแล้วนะครับ ดังนั้น ถ้าเราเลือกตีพิมพ์นะครับ อย่าถามผมอีกนะฮะว่าการประชุมวิชาการต้องใช้ peer reviewer 3 คนหรือไม่ ไม่ได้ใช้นะครับ แต่ทีนี้วารสารเนี่ยถ้าเป็นระดับชาติเดิมเราบอกว่าวารสารที่เป็นฉบับเพิ่มเติมหรือฉบับพิเศษพวกนี้นะจะไม่ถูก index ในฐานข้อมูลของ TCI แต่เรามาดูเกณฑ์ใหม่นะครับ ซึ่งมีผลตั้งแต่ วันที่ 8 มกราคม 65 เป็นต้นมา สังเกตนะฉบับเพิ่มเติมฉบับพิเศษ แต่ต้องเข้าตามเกณฑ์ 3 ข้อคือ วารสารไทยที่สาขายอมรับนะตีพิมพ์ต่อเนื่องอย่างน้อย 3 ปี มี peer reviewer อย่างน้อย 3 คนจากหลากหลายสถาบัน แบบนี้ก็เป็นไปตามเกณฑ์นะครับ ดังนั้นต่อไปนี้ความเข้มข้นก็คือในเรื่องของหนังสือตอบรับ หรือใบรองปกของวารสารเนี่ยก็ต้องกำหนดนะครับให้เป็นไปตามเกณฑ์ ส่วนวารสารระดับนานาชาตินะครับ เราจะพูดถึงเป็นบทความที่เป็น บทความที่อยู่ในวารสารนะซึ่งปรากฏในฐานข้อมูลที่เขายอมรับด้วยกันทั้งหมด 7 ฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งทั้ง 7 ฐานนี้ผมเคยพูดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ถามว่าใช้ peer reviewer กี่คนไม่สนใจนะครับ เพราะถ้าเป็นวารสารระดับนานาชาติจะใช้ peer reviewer 1 คน 2 คน 3 คน หรือกี่คนก็แล้วแต่ไม่สนใจ สนใจอย่างเดียวว่าบทความของเราอยู่ในวารสาร ซึ่งอยู่ในฐานข้อมูลที่เขายอมรับด้วยกันทั้งหมด 7 ฐานนะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูโลโก้นะครับ โลโก้นี้คือฐานข้อมูลของ ERIC อันนี้ฐานทางการศึกษานะครับ ถ้าคนส่วนใหญ่บอกว่าอาจารย์อันนี้เฉพาะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์หรือไม่สำหรับผมนะครับ ก็อยู่ที่การนำไปใช้ประโยชน์เช่นนะงานบางชิ้นอาจจะเป็นงานวิทยาศาสตร์นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเรามีองค์ความรู้เราไปถ่ายทอดให้คนอื่นรู้เรื่องนะหรือมีกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะครับ กระบวนการให้ความรู้กระบวนการปรับเปลี่ยนคุณลักษณะนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะผมว่าก็สามารถตีพิมพ์ได้ในฐานข้อมูลของ ERIC นะครับ มีอยู่ประมาณ 1,400 วารสารนะครับ ฐานถัดมาอีกฐานหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นที่หลงไหลมากสำหรับนักวิชาการ เพราะใช้ในการ จัด ranking การขอกำหนดตำแหน่งนะครับ การให้เงินรางวัลต่างๆนะครับ เราสังเกตว่าฐานข้อมูลนี้คือฐานข้อมูล Scopus นะครับ ซึ่ง Scopus ตอนนี้ถ้าเรา search เข้าไปมีประมาณ 44,000 กว่าวารสาร ตอนนี้จะขึ้นไป 45,000 วารสารแล้วนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ย ซึ่งก็จะมีฐานข้อมูลที่กว้างนะครับ ดังนั้นก็จะมีสายวิทยาศาสตร์ สายสังคมศาสตร์ปนกันอยู่ในนั้นนะครับ แต่การตีพิมพ์ก็อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงนะ อย่างที่บอกมีวารสารผู้ล่า วารสารขี้โกงนะครับ วารสารปลอมนะครับ หรือแม้แต่วารสารหลุดฐาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ต้องเรียนรู้จากคลิปที่ผมเคยทำให้ดูนะครับ ส่วนอีกฐานหนึ่งฐานนี้ก็เป็นที่เย้ายวนมาก เพราะก็คือฐานข้อมูลที่เรียกว่า Web of Science นะครับ ฐานนี้ชื่ออาจจะออกเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วมีสายสังคมศาสตร์ มีสายมนุษยศาสตร์ศิลปะเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งฐานนี้การตีพิมพ์ส่วนใหญ่จะผ่านตัว Publisher หรือสำนักพิมพ์นะครับ ไม่ได้ผ่าน Standalone Journal หรือวารสารที่ทำแบบโดดๆ อันนี้ก็เป็นอีกฐานหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ ส่วนฐานถัดมาทางขวามือคือ PubMed หรือวิทยาศาสตร์สุขภาพ อันนี้ก็น่าสนใจนะในกลุ่มของวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ แล้วก็ฐาน Jester นะครับ Jester ส่วนใหญ่ก็ออกเป็นพวก Book Series หรืองานเขียนที่เป็นตัวบทความพวกนี้นะครับ แต่งานส่วนใหญ่ก็ออกจะเป็นสายสังคมศาสตร์นะครับ Project Muse อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่เป็น native speaker ในการเขียนงาน แล้วก็มีการนำเสนอนะครับ ส่วน MathSciNet อันนี้ดูชื่อแล้วก็น่าจะรู้นะครับ น่าจะออกทางคณิตศาสตร์เป็นหลักนะครับ ทางฟิสิกส์พวกนี้นะ หรือทางการคำนวณ เป็นหลักเลย ดังนั้นถ้าเราลองเข้าไปดูประวัติแล้วก็วิธีการจัดทำผมเชื่อว่าเราสามารถเลือกวารสารเป็นแน่นอนนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมได้ให้เว็บไซต์ไว้ละ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ลองคลิกเข้าไปดูลองอ่านละเอียดนะครับ แล้วก็ลองแวะไปทักทาย คุยกับ ทีมผู้จัดทำฐานข้อมูลดูนะครับ หรือมีข้อซักถามอะไร แบบนี้นะครับก็จะช่วยทำให้เราเกิดกระบวนการเรียนรู้ไปในตัวด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้วิธีการคือเป็นการบอกต่อนะครับ เขาเล่าว่าเขาอ้างว่านะเขาพูดว่า ถ้าแบบนั้นไม่มีความเป็นวิทยาศาสตร์ ดังนั้นการตีพิมพ์เผยแพร่ผลงานก็คือ เราเอาความรู้มาในสิ่งที่เราค้นพบนะครับ ไปเผยแพร่ในพื้นที่สาธารณะ แต่พื้นที่สาธารณะเหล่านี้มันก็จะมีคุณค่าถ้าเราจับไปวางให้ถูกที่นะครับ จะเป็นงานไทยหรืองานเทศก็แล้วแต่ สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องมาเรียนรู้นะว่าฐานข้อมูลปัจจุบันในบ้านเราเนี่ย ลดเหลือเพียงแค่7ฐาน จริงๆฐานข้อมูลบนโลกใบนี้มันเยอะมากเลยนะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าการที่เรากำหนดกติกาทำให้มันแคบลง ทำให้โอกาสในการเผยแพร่งานของเราก็น้อยลงตามไปด้วย แต่อย่างที่บอกนะครับ นักวิชาการก็คือคนที่เสาะแสวงหาความรู้นะครับ แล้วก็สร้างกระบวนการเรียนรู้แล้วคืนความรู้สู่สังคม ดังนั้นเมื่อความรู้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันถูกจับไปวางในพื้นที่ที่มีคุณค่า มันก็จะมีคุณค่าในทางวิชาการ แต่ถ้าเราไปวางไปมั่วไปหมดเลยนะครับ หรือไม่ได้ศึกษากฎกติการะเบียบ มันก็ไม่เป็นไปตามเกณฑ์ นั้นก็ฝากพวกเราดูนะครับว่าต่อไปนี้ถ้าเราจะเลือกตีพิมพ์หรือเลือกฐานข้อมูล ดูให้ออกดูให้เป็นนะครับ ใช้งานให้คล่อง แล้วเราก็อยู่บนพื้นฐานของกติกาการอยู่ร่วมกันด้วยความเป็นนักวิชาการนะครับ ก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ